ครับสวัสดีครับวันนี้ผ่านมาผ่านไปนะครับ ก็อยู่กับสปอตไลท์นะครับของ Total นะครับ วันนี้ก็ซื้อมาสักพักแล้ว ผมยังไม่มีโอกาสเข้าไปทำงานในที่มืดนะครับ เพราะ ช่วงนี้หนาวนะครับ เลยไม่ได้เข้าไปก็เลยมารีวิวไว้ก่อนนะครับคร่าวๆนะครับเผื่อ เพื่อนๆหรือ ผู้ที่ใครยังผ่านมาเข้ามาดูแล้วสนใจในตัวนะครับ ก็เป็นไฟสปอตไลท์ครับอย่างดีครับผม มีที่ฟองน้ำนะครับหุ้มจับมือนะครับ จับสบายยกสบายครับมือเดียวผู้หญิงก็ยกได้ แล้วก็ มีที่แขวนนะครับ ที่แขวนงานแขวนสำหรับงานแขวนเงี้ยนะครับ แขวนได้นะครับ ส่วนตัวไฟนี่ก็เรียกว่าหมุนได้306เกือบจะ360 องศาครับ หมุนได้รอบครับผม ตัวกระจกหนาอย่างดีนะครับ ส่วนไฟก็สวิตช์มีอยู่ 3 ระดับครับ มี ปิดเปิด และระดับสูงแล้วก็ระดับต่ำนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดู คือไฟนี่ ผมรีวิวในห้องที่มีไฟนะครับ อาจจะไม่เห็น ว่ามันสว่างแค่ไหน เพราะเรายังไม่เข้าที่มืดนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าผมเข้าที่มืดแล้วผมเอาไปใช้งานเนี่ยผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง ส่วนตอนนี้ก็รีวิวการทำงานไปก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับแบตเตอรี่นะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ ระยะการใช้งานนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัว ก้อน2แอมป์เนี่ยกี่ชั่วโมง 4 แอมป์นี่กี่ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็ เพื่อนๆถ้าจะใช้งานหนักก็แนะนำไป 4 แอมป์ไปเลยทีเดียวจบนะครับผม แล้วก็ปิดเปิดตรงนี้ครับผมเปิดตรงนี้นะครับ เป็นไฟสว่างไม่มีสปอตนะครับ เป็นไฟสว่างโล่งออกไปเลย แล้วก็ ระดับนะครับต่ำนะครับ เรียกว่าทำงานได้สบายครับผม เปิดผมแล้วผมเปิดไว้ในบ้านนิดนึงก็ความร้อนไม่ค่อยมีนะครับ ยังเย็นอยู่นะครับ ตัวเครื่องตัวอะไรหลายอย่างนะครับ ก็ ซื้อมาใช้งานนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเราจะได้ถ่ายรีวิวในที่มืดให้ดูอีกทีครับว่าสว่างแค่ไหน แต่ดูแล้วว่าโอเคนะครับผมอุปกรณ์พวกน้ำหนักอะไรเงี้ยใช้งานได้แบกไปทำงานอะไรสบายเลยนะครับถ้าเรามีแบตเตอรี่ของ Turtle หรือของ Inco ใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ ก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับเผื่อใครมาสนใจนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม